มากเลยใช่ไหมคะ
<laughs> 아, 멘트 하지 마요.
อ๋อไม่ต้องพูดหรอกครับผมอะ
<clears throat> 잘 들어주세요.
ฟังดีๆนะครับ
발음이 안 좋아도.
สำเนียงไม่ค่อยดี
ที่จริงผมไม่เคยรู้ภาษาไทยก็เลยไม่เคยเข้าใจทุกคน แต่ว่าผมรู้สึกความรักของทุกคนได้ ผมยังจำ8 ปีก่อน ที่เราเจอกันครั้งแรกได้ เป็นความทรงจำที่สำคัญมากสำหรับผม แม้ว่าเวลาผ่านไปนานๆผมก็จะไม่มีวันลืมครับ ผมหวังว่าทุกคนก็ไม่ลืมเหมือนกัน ผมอยากอยู่กับพวกคุณตลอดไปครับ
네, 잘 들었습니다. 수고하셨습니 다.
ค่ะขอบคุณครับ
빵빵.
네.
자, 이제 마지막 노래 들려드릴게요.
ค่ะเพลงสุดท้ายแล้วครับ
맞아요. 네.
ใช่ครับใช่